โอเค น่าจะชนะ ชนะแบบแพ้ๆ ชนะแบบแตกๆ จ้า จะทำอะไรก็ทำเลยจ้า เต็มที่เลย สวัสดีค่ะทุกคนมาต่อกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโลก Jurassic Marsh นะคะ ในด่านที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยังเหลืออีก สิบ ด่านกว่าเราจะถึงด่านบอสนะคะ คนที่เคยเล่นแล้วผ่านไปแล้วก็จะบอกว่าง่ายครับง่าย ไอคนไม่เคยเล่น ไอคนยังไม่ผ่าน มันก็ยากอะสิ แล้วปุ๊กจะไหวไหมเนี่ยทุกคน Plant Defense Defeat Zombie นะคะ ให้เงินมาแล้วเราก็ เออ plan ว่าเราจะปลูกอะไรใช่ไหม สายช็อตไหม เรามาเล่นสายช็อตกันไหม ให้เงินมา สามพัน ให้เยอะกว่าเดิมด้วย เอ้ย ฉันเปลี่ยนใจ อ่ะทุกคนเอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลย ไปกัน ที่นี่นะคะ เราจะเน้นสาย อันนี้ดีกว่า สายผัก เออ อันเนี้ยสามอันอยู่นะทุกคน มันกากันทั่วอยู่นะ อันนี้เอาเป็นโจมตีหมู่ไหม ฮึบ ฮึบ ที่เหลือก็เป็นตัวนี้ พอปะ พอปะ พอทุกคน พอ เฮ้ยทุกคน เรามาลองสายนี้กัน ว่าจะ work ปะ อ่ะ ไปกัน เร่งเวลาแล้ว โอ้ย ใจตุ้มๆต่อมๆ มือเตรียมกดไอ้ตัวนี้เลย ตัว power เลยนะคะ เออ เอ้ย มีไอ้ booster อยู่นี่ เขาให้มา booster มาสามอัน โอเค นี่ไง มันแทบจะเดินไม่ได้ เนี่ยฉันเป็นห่วงเรื่องไอ้นกเนี่ยแหละ ตัวอื่นไม่ได้เป็นห่วงเลยนะ เป็นห่วงเรื่องไอ้นกเนี่ยแหละ เออ ฉันพูดใหม่ ฉันเป็นห่วงทุกตัวแหละ <laughs> อย่าถีบฉัน โอเค ถีบเก่งเหลือเกิน ไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ย เอาพักไป เอาพักไป ฮึบ ฮึบ โอเค ใส่ใส่ booster ไปรอบหนึ่งแล้วนะ เอาแตก ฮึบ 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 หุยเสียดายอะ แตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่ง พัก ตุ๊บ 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 อ่ะ ไดโนเสาร์เหลือเลนเดียวแล้ว แต่ฉันยังเหลือ <laughs> ซอมบี้อีกหลายตัว เดี๋ยวต้องจัดการ ตอนนี้ไม่มี power แล้วนะทุกคน โอ้ย โอเค โอเค แถวบนจะแตกทุกคน แถวบนให้มันแตกไปไหม คิดว่าแถวบนน่าจะแตกนะคะ ก็ปล่อยแตกไป ฉันไม่เสียเงิน แปดร้อยช็อตหรอกนะ อ่ะ ตอนนี้แตกได้เลย เพราะว่ามันสุดท้ายแล้ว มันไม่น่ามีซอมบี้แหละ โอเค โอเค น่าจะชนะ ชนะแบบแพ้ๆ ชนะแบบแตกๆ อ่ะ อ่ะ เร่งเวลาหน่อย จ้า จะทำอะไรก็ทำเลยจ้า เต็มที่เลย อ่ะ ไปเลย เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เรียบร้อย เก็บตังค์เก็บตังค์เอาละค่ะด่านนี้นะคะ เราได้ตัว Potato Mine อันใหม่มานะคะห้าสิบ ห้าสิบเหรียญนะคะ เออ ลองมาใช้กัน เห็นมีแต่คนคอมเมนต์บ่อยมากเลยว่า นี่นะตัวนี้นะใช้อันเดียวนะ ระเบิดเบิ่มได้สามเลนเลย น่าสนใจนะ น่าสนใจ แล้วก็ในด่านนี้นะคะ เราจะใช้ ใช้เห็ด มีคนบอกว่าให้ใช้เห็ดบ่อยๆ โอเค เราเอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลยนะคะ ไปกัน น่าจะเอาไอ้นี่มาด้วยนะ เอาตัว ตัวให้ตังสี่ร้อยห้าสิบอะ ลืมเอามา ฮึบ เฮ้ย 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 รอบแรก ไอ้นี่มันดีเลย์เร็วนะเนี่ย โอเค อุ๊ย ขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ขึ้นมาเร็วเหมือนกัน ตูม เออ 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 เร็วเกิน เร็วเกิน เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง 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 นั่นไง บอกว่าแป๊บนึง ใจเย็นๆได้ไหมเนี่ย เออ แป๊บหนึ่ง สงสัยฉันต้องรีบสร้างไอ้นี่แล้วแหละทุกคน รีบหาตังค์ก่อนแป๊บนึงนะ ฮึบ ฮึบ มาเร็วๆ มาไวๆ ใจเย็นๆ ฮึบ ฮึบ โอเค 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 ได้ booster มาด้วย โอเค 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 เดี๋ยว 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 ขอ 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 ขอให้ฉันคิดหน่อย แป๊บนึง คิดหน่อย อ่ะ อ่ะ มา มาเลนไหน เอามาเลนนี้ โอเค มาเลนนี้ เดี๋ยวใส่ตรงนี้แล้วใส่ booster ไปเลย ตรงนี้ แล้วก็ใส่ booster ปั๊บ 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 โอเค ฮะ เฮ้ย สวย ทุกคนสวยปะ สวยดิ สวย เอาฉัน เอา เอาผิด เอาออกผิดทุกคน ฮึบ พัก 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 ฮึบ พัก พัก โอเค เอาแตกแล้วเหรอ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย เฮ้ย ฉันรำคาญนกจังเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ แม่งแบกตัวใหญ่มา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง ให้มันรักฉันก่อน โอเค แล้วก็ใส่ตัวนี้ แต่แบกตัวใหญ่มาก็มีข้อดีนะ แบกตัวใหญ่มาแล้วมันก็ มันก็จะไม่เข้า มันก็จะ เราจะได้ไม่ต้องยิงมันไง นี่มันแบกกลับไปแล้วทุกคน เอา booster มีไหมเนี่ย เอาทำไมค้าง เอาทำไมจะแตก ทุกคน ทุกคน ฉัน ฉันขอโทษ ทุกคน ฉันทำอะไรลงไปก็ไม่รู้ เฮ้ย มันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย potato เนี่ย เออ ข้างบนแตกไม่ได้แล้วนะ ข้างบนแตกไม่ได้งั้นฉันก็ต้องทำให้ข้างบนมันหลงรักแต่ว่าฉันไม่มีเงิน ไม่มีเงินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถีบก่อน ถีบสักแถวหนึ่งก็ยังดี โอเค เดี๋ยวฉันจะจัดการยังไงกับข้างบนดีเนี่ยแล้วมีไอ้ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย ใส่ระเบิดก่อนโอเคใส่ระเบิดกินไปก่อนกินอันนี้ไปก่อน โอเคน่าจะตายน่าจะโดนระเบิดนี้ตายอันนี้อันนี้อันนี้ใส่ระเบิดทันปะเออ เออเดี๋ยวสองแถวนี้จะจัดการโดยการใส่ระเบิด ไม่น่าทันมันคนมันอยู่ห่างกันวางระเบิดน่าจะโดนไม่ไม่ถึงกันเอาไม่เป็นไร จัดการด้วย damage นี่แหละ เร่งเวลาหน่อยค่ะ ฮึบ ฉันวางผิดทุกคน ฮึบ โอเค เฮ้ยวางระเบิดทันนะเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนะเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮึบแล้วฉันวางระเบิดไว้ตรงนี้อาจจะทันทุกคนอาจจะทัน อาจจะทัน อ่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะมันช้าจังเลยตอนนี้เนี่ย โอเคโอเคเดินไปเหยียบระเบิดเลยอ่ะอ่ะเอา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 ไม่ต้องออกละมันห่างกันเกินไป ตูมอ้าเฮ้ยระเบิดกว้างอยู่นะทุกคน อ่ะดีค่ะดี เฮ้ยอัปเกรดได้แล้วเราไปอัปเกรดต้นไม้กันตอนนี้นะคะต้นไม้ที่อัปเกรดได้ก็คือต้นนี้มันเพิ่มอะไรเนี่ยเพิ่ม recharge ให้มันเร็วขึ้นโอเคน่าจะลดราคานะตัวนี้นี่แพงมากเลยนะคะตัวที่สองต่อไปตัวนี้นะคะอัปเกรดเลย Primal Primal Potato มาเพิ่งได้มาเออ recharge เร็วด้วย damage สองพันแปดร้อย Area สามคูณสามสุดยอดไปเลยเอาละค่ะต่อไปนะคะไปด่านยี่สิบสี่กันด่านนี้ไม่มีไดโนเสาร์ใหม่มาใช่ไหมเออโอเคโอเคโอเคเอาละค่ะเอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลยนะไปกันก่อนอื่นใส่เงินเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก่อนเอามาข้างหน้าสุดเลย <laughs> ข้างหลังๆเพื่อป้องกันไอตัวนกนะคะ เออนี่วางนี่ไว้แถวนี้โอเค ฉันเล่นเร็วมากเลยนะทุกคนเฮ้ยไอตัวนี้มาเร็วมากเลย เดี๋ยววางนี่ก่อนกันกันตังกันตัง แล้วก็อันนี้ดักไว้ตรงนี้โอเค วางนี่ต่อ โอเคอันนี้โคตรเร็วอ่ะจัดไป เงิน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  ฮึบ โอเค เราจะพยายามเล่นสองแถวช่วงแรกๆสองแถวไปเลยดีไหม เออช่วงแรกๆสองแถวไปเลยดีไหม โอเคมาแล้วมาแล้วแถวล่างมาแล้วโอเคมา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  ฉันตั้งใจเล่นมากฉันจะวางไว้ให้สวยมากเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างฉันจะทำให้มันหลงรักฉันก่อนโอเคเรียบร้อยทานตะวันนะคะวางไว้สองแถวก่อน โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง แป๊บนึง ข้างบนจะตายปะวะ ข้างบนจะแตกปะทุกคน อ่ะ แป๊บนึง อ่ะ แตกแล้ว แตกแล้ว แป๊บนึง แป๊บนึงทุกคน เฮ้ย อันนี้แถวนี้ฉันต้องทำให้มันหลงรักฉันก่อน แป๊บนึงนะ โอ้ย เงิน ตาฉัน ตาฉันแบบว่า นั่นไง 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 แป๊บนึง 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 แป๊บนึงทุกคน แล้วฉันจะใส่ booster นี้ ฮึบ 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 โอเค เดี๋ยวแม่งก็ดันมาอีก <laughs> ใส่ไอ้นี่ดักรอไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ทับข้างบน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตูม โอเค นั่นไง นั่นไง แป๊บนึง เอ่อ อ่ะ ทำให้แถว แถวไหนหลงรักฉันนะ แถวนี้แล้วกัน เมื่อกี้ไอ้ตัวที่อยู่ตรงนี้มันหายไปแล้ว ฮึบ ฮึบ โอเค เฮ้ย แถวนี้จะแตกทุกคน แถวนี้จะแตก แป๊บนึง ใส่ booster ไป ฮึบ ตุ้ม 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 เรียบร้อย เฮ้ย ดี เงินดี เงินเริ่มดี แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค พักไป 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 โอ้ย ใจเย็นๆ ฉัน ฉันมึน เดี๋ยวทำให้แถวนี้หลงรักฉันก่อน ทุกคน มันจะแตก เอา เอานี้ขึ้นมา โอเค ทุกคน ยังไงดีเนี่ย ยังไงดีเนี่ย รีบขึ้นมาเร็ว รีบขึ้นมา ระเบิดรีบขึ้นมา ระเบิดรีบขึ้นมา ตุ้ม ตุ้ม โอเค โอ้ ใจเย็นๆ หัวใจเต้นตุ้มตุ้มตุ้มต่อม ตุ้มตุ้มตุ้มต่อม โอเค อ่ะ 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 เงิน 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 ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้วทุกคน ใกล้จะผ่านไปแล้ว ใกล้จะผ่านได้แล้ว โอเค เอาแถวนี้ แถวไหน อย่าเพิ่ง รักฉันก่อน รักฉัน แล้วก็จงไป เออ หอบไปด้วย โอเค เอา เอา เอานี่ มาข้างล่างเลยเหรอ อ่ะ ใจเย็นๆนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เฮ้ สบายใจ ไหน ไหนจะมีไดโนเสาร์ตัวไหนเข้ามาอีกไหม ไม่มีนะ โอเค งั้นก็ผ่านค่ะ อันนี้ใส่ อันนี้จะแตก โอเค เรียบร้อย อ่ะ อ่ะ ใส่เข้าไป เฮ้ย ข้างล่างก็จะแตกเหรอ อ่ะ ใจเย็นๆ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ดัน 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 เดี๋ยวข้างล่างดันแรงๆเลย ตุ้ม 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 โอเค ข้างบนดันอีก อ่ะ ดันไป ถือว่าสวย แต่เรียงไม่สวย ก็แค่นั้นเอง อ่ะ เรียบร้อยค่ะ เฮ้ย ด่านนี้ง่ายว่ะ ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้ว เดี๋ยวด่านหน้ายาก <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ รอบเช้านี้ก็นอนหลับสบายใจ รอบเช้าของเธอ แต่นอน รอบดึกของฉัน ฉันยังไม่ได้นอน อ่ะ โอเค งั้นไปเจอกัน part หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ